อานิสงส์แห่งการปฏิบัติสมาธิแบบต่างๆ ราหุล เธอจงเจริญเมตตาภาวนาเถิด เมื่อเธอเจริญเมตตาภาวนาอยู่ พยาบาทจักละไป ราหุล เธอจงเจริญกรุณาภาวนาเถิด เมื่อเธอเจริญกรุณาภาวนาอยู่ วิหิงสา คือความคิดเบียดเบียนจักละไป ราหุล เธอจงเจริญมุทิตาภาวนาเถิด เมื่อเธอเจริญมุทิตาภาวนาอยู่ อารติ คือความไม่ยินดีด้วยใครๆ จักละไป ราหุล เธอจงเจริญอุเบกขาเถิด เมื่อเธอเจริญอุเบกขาอยู่ ปฏิฆะ คือความหงุดหงิดแห่งจิต จักละไป ราหุล เธอจงเจริญอสุภภาวนาเถิด เมื่อเธอเจริญอสุภภาวนาอยู่ ราคะจักละไป ราหุล เธอจงเจริญอนิจจสัญญาภาวนาเถิด เมื่อเธอเจริญอนิจจสัญญาภาวนาอยู่ อัสมิมานะ คือความสำคัญว่าตัวตนและของตนจักละไป